อ่าเรียบร้อยหัวหลุดคุกไม่ดีเลยนะ
แจ็ค ไม้ที่มันอยู่ในตู้หมัดอะ
พี่พี่มีนะเว้ยแต่พี่ลืมใช้ไง
นี่
คนเรืองแสงเดียวแบบ
อ้าวไม่ตายได้เหรอ
สวยอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยกระตุกเรื่องเกือบตาย
เพื่อนในเกมพี่นี่หว่า ไม่ใช่เพื่อนในเกมมาแอดมาไม่ตามเตียงมา กำลังไป
เฮ้ยแล้วพี่โดนพี่โดน ตีกามทองด้วย
โค้งอยู่
เฮ้ยบาเลตเฮ้ยเมาส์ค้างอะไรเนี่ยเอ้า วัด เฮ้ยเรามันไหวอะเนี่ยมันเอามันไหวอะเนี่ยพี่ว่า
ไหวไหวพี่ไหวเนี่ยตอนนี้พี่ไปเก็บของเยอะแล้วพี่
ตัวตัวตัวสไนดาวตัวสไนดาว
เฮ้ยสวย เอาเห็นละ
ดาวดาวสองดาวสอง
หมดตี้หมดตี้หมดตี้ เอ็ม เค <laughs> ตีแกนด้วยอ่ะ
เปิดตัว top up สุดพิเศษกับ Golden Rio Filler Famel และรถสปอร์ตสุดเท่กับ sport car สกูพันเดอร์กับกิจกรรมสายฟรีที่คุณไม่ควรพลาดเพียงร่วมกิจกรรม และทำภารกิจให้ครบเงื่อนไขที่กำหนดเงื่อนไขที่ หนึ่ง เมื่อเติมเพชรครบ หนึ่ง เพชรรับไปเลยชุดลาวาสีดำสุดเท่พร้อมกางเกง Limited Edition ไม่เหมือนใครแจกฟรีสำหรับผู้หญิงที่คุณไม่ควรพลาด ย้ำอีกทีกับ skin รถสปอร์ตลายสีน้ำเงินดำมีลวดลายที่สุดเท่ไม่เหมือนใครงานนี้สายซิ่งไม่ควรพลาดระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ หก ธันวาถึง เก้า ธันวาคม สี่ วันเท่านั้นกับ Freefire และ Freefire Max ที่ Garena Free Fire Thailand เปิดตำนานสมรภูมิใหม่กับไอเทมสุดโหดพิเศษสุดๆต้อนรับเดือนธันวาคมกับไฮไลท์ไอเทมต้อนรับ patch ใหม่ Token Box The Heist มาใหม่กลับมาอีกครั้งกับแฟชั่นหมีและรองเท้าหมีสีชมพูสุดน่ารักหนึ่งในไอเทมที่ผู้เล่นจำนวนมากเรียกร้องให้กลับมาอีกครั้ง สอง ธันวาคม skin พาราเฟลออร่าออนไลน์สามธันวาคมโชคชะตาลุยขุมทรัพย์สี่ธันวาคมความแบ๊วกลับมาอีกครั้งและห้าธันวาคมพลาดไม่ได้กับแปดทีการตีแผนปลดเซฟลับเสื้อดอกไอวอลร่วมสร้างประสบการณ์กับ Freefire และ Freefire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม ICMac นะครับเรากลับมาในเกม Freefire รอบเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับเนาะซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็ตอนนี้อัปเดตแต้มกันหน่อยละกันเนาะมาแล้วครับเป็นคลิปที่ขึ้น หกหมื่น นะครับอีกแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับ ผมก็จะขึ้น หมื่น แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะเออถูกละอีกเกมเดียวนะครับขึ้น หกหมื่น แต้มนะมาดูกันว่าเกม หกหมื่น มันจะเดือดขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวมาดูกันด้วยว่าซีซั่นนี้เราจะไปจบแต้มที่เท่าไหร่นะครับอาจจะถึงแสนหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันนะเออดูดิเพราะตอนนี้ก็มาได้แบบเกินครึ่งทางแล้วด้วยนะครับไป ดูกันในเกมครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้ยังมีสไตล์ได้ยินจะหลอนหูโอเคมาทุกคนเกมนี้เราจะขึ้น หกหมื่น แต้มกันแล้วนะครับเนาะซึ่งขาดอีกแค่หนึ่งเกมนะครับก็ผมจะบอกว่าเกมนี้โคตรจะตึงด้วยนะครับเฮ้ยเกมนี้ตึงนะเนี่ยเดี๋ยวต้องอันนี้หน่อยใครก็ได้ save พี่ๆหน่อยไปเอา snipe กันดีกว่า ให้แบ็คก็ได้แบ็คโดด save ก็ได้แบ็คโดดมาอย่างนั้น โดด save สักหนึ่งคนอะ ต้องหา snipe มาสู้แล้วแหละเกมตึงๆแบบนี้
เกมตึงเหรอ
ใช่ตึงๆเลยตึงเลย เจอแบบหลาย clan เลยอะน่าจะ clan หลายตี้อยู่นะ โอเครู้สึกเหมือนว่าเกมนี้น่าจะมีอ่า rank Grand นะครับคิดว่านะคิดว่าน่าจะมีประมาณตี้สองตี้เลยนะครับในห้องนี้เนาะ เกมแน่นๆเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าเกมนี้เราจะ
ต้อง เอ ดับเบิลยู แล้วแหละ
ร่วงหรือเราจะรอดนะครับเพราะว่า <laughs> อย่างว่านะว่าอีกเกมเดียวเราก็ขึ้น หกหมื่น แล้วนะครับซึ่งซีซั่นนี้ผมมาได้ประมาณ เกินครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราเรามารอลุ้นกันนะครับว่าซีซั่นนี้ผมจะไปจบแต้มที่เท่าไหร่นะครับเราจะได้ถึง หนึ่งแสนหรือเปล่านะครับเออเดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ มาเกินครึ่งทางแล้วรอดูครับไป เดี๋ยวเกมนี้ผมขอเล่น snipe เลยแล้วกันเพราะว่ามันตึงนะครับเกมตึงๆอย่างนี้เราจะขาด snipe ไม่ได้แน่นอนนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยคือ sniper เฮ้ยแต่เกมคาด้วยนะเนี่ย
เล่นสไนเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่แต่มีพี่มีคาสองกระบอกละ
ผมมีบาเลตกับพาเลยน่ะ
สายสาย เยี่ยมไปเลย
พาเหรอ
ไม่มีคน ดาวดาวดาวเกมคาเกมคา สามหัวอ่อน มาไงวะมาโคตรไหวอ่ะนี่คาตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมีคนได้ชักปืนอีกพี่ได้ยิน เนี่ยมันสับยับเลย
โดนไปแปดสิบโดนไปแปดสิบ
เคเคแป๊บนึงเกมคา
จังหวะผมทิ้งปืนหมดเลยแม่งมีปืนกระบอกเดียวตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวเดียวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะได้ยินเสียงละ
พี่
ไหวไหวเราไหวใช่พี่ ดาวอีกหนึ่งเอาตายหมดเลยเหรอ
ตายเลยตายเลยหมดเลย
เออตัวนี้กำลังวิ่งออก
บาเลตอยู่นี่เนาะ
นี่นี่คาตรงพี่
ผมได้แล้วผมได้มา
โคตรเยอะเลยวะของ เกมตรงนี้ขอซัด snipe แล้วกัน
ไหวปะน่ะไหวใช่ไหม
หมดแล้วหมดละทีนี้หมดละ
เออ
อ่ะผมได้มาทั้งหมดสองคิวละ คิดว่าน่าจะ ได้อยู่นะเกมนี้
เจอเป่าสามเจอเป่าสามเกมดี
เลสโก ครับ เดือนกว่าแล้ว อ่าเรียบร้อยหัวหลุดคุกก็ดีเลยนะ
แจ็ค ไม้ที่มันอยู่ในตู้หมัดอะ
พี่พี่มีด้วยแต่พี่ลืมใช้
นี่หัวหลุดเอ้ยหัวหลุดดิร่วง
ไม้โคตรสวย
แบบเรื่อง เรื่องแสงจัดเลย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่อยู่นะ
ดูดิแบบโคตรเรื่องแสงเลยแบบ
อ้าวไม่ตายได้เหรอโอ้ย
สวยอ่ะ
โอ้ยกระตุกเชี่ยเกือบตาย
เพื่อนในเกมพี่นี่หว่า ไม่ใช่เพื่อนในเกมมาแอดมาไม่ได้รับเกมคนเมื่อกี้
กำลังไป
เฮียแล้วพี่โดนพี่โดน ตีกามทองด้วย
อยู่ผมโคบอยู่
เฮ้ยบาเลตเฮ้ยเมาส์ค้างอะไรเนี่ยเอ้า วัด โอ้โห
มาแล้ว
ดูอย่างชอบเลย กดไอวอลไม่ได้เป็นเชี่ยเลยวะงงวะ เล่นร้อยวันพันปีมันไม่เคยเป็นนะเว้ย
บาเลตเหรอ
ใช่ใช่บาเลตเจาะมาจากทางลงเก็บมาแหละยิงพี่มา
เอ้ยลงเก็บไอ้ไม่ไหว
เฮ้ยเรามันไหวอะเนี่ยมันเอามันไหวอะเนี่ยพี่ว่า
ไหวไหวพี่ไหวเนี่ยตอนนี้พี่ไปเก็บสองตัวแล้วพี่
ตัวตัวตัวสไนดาวตัวสไนดาว
เฮ้ยสวย มาเห็นละ
ดาวดาวสองดาวสอง
หมดตี้หมดตี้หมดตี้ เอ็ม เค
สวย
<laughs> ตีแกนด้วยอ่ะ
สวยสวยตีแกนตีแกนพี่
แกนมาสเตอ ร์
เฮ้ยมีคนลงข้างหน้าผม อ่าเจ็บอุ้ย เรียบร้อยตัวนี้ตายซ้ำสองอ่ะคือตายแล้วตายอีกอะบอกเลย หัวนิ่งๆดิแล้วมันยิงไม่ตายล่ะ สามสี่นัดกว่าจะล่วงเอดับ บักบ่อยเกิน ถ้าอย่าบอกนะว่าเกมนี้เพราะตอนที่ผมเห็นหน้าล็อบบี้มันมีแรงแกนอยู่นะครับแต่น่าจะเป็นตี้ที่เราแบบยิงตายไปแล้วเนาะแต่คนลดไวนะครับ <laughs> แรงแกนหมดตี้ไปแล้ว เขาน่าจะลบกันอยู่นะเพราะว่าเขาตายตอนประมาณสามสิบกว่าคนนะครับ ก็น่าจะมีลบกันบ้างแหละเออ การเดี๋ยวเกมนี้ผมจะยิงสักสิบห้าคิวนะครับไม่รู้ว่าจะ ถึงหรือเปล่าเนาะต้องรอลุ้นว่าคนเขาจะเด้งขึ้นมาเยอะไหมนะครับ ถ้าคนเด้งขึ้นมาอีกเราก็น่าจะมีโอกาสยิงได้อยู่นะครับสิบห้าคิว ไม่ค่อยอยากยิงสไนมั่วเท่าไหร่ เจ็บ อยู่ดีเขาก็โผล่ให้ผมยิง เอ๊ะมีคนยิงมาอีก ขอแบบเจอตี้นึงเลยได้ไหมอุ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น โอ้โหไม่น่าปากดีเลย <laughs> เกือบล่วงนะ ไม่ได้เลยนะหยอกไม่ได้เลยนะ หยอกไม่ได้เลยครับ กดปืนไม่ค่อยติดวะเป็นไรนี่ เฮ้ยผมมียี่สิบสี่เหรียญอะ เหมือนเขาจะลงมาผมละเขารู้ว่าผมถือ snipe เหมือนเขาอยากได้นะทีนั้น เห็นถือ snipe ไม่ได้นะหิวกันใหญ่เลยแต่ละคนอะ คือแบบอย่างนี้แหละพวกเล่น sniper อะคือเวลามันได้ยินเสียง snipe อะคือมันหิวนะครับไอ้พวกนี้มันจะหิวเป็นพิเศษนะเพราะมันอยากได้ snipe นะครับ ไม่อยากได้ snipe ก็อยากได้กระสุนอะมีอยู่ไม่กี่อย่างเลย มาดิ อยากได้ก็มาเอาแค่นั้นแหละ อะไรวะ เมื่อกี้ผมเห็นเขาลงป้อมมาเขาไม่ได้มาหาผมเหรอ เฮ้ย อ่าดาว ดึงกันหรือเปล่าไม่รู้ เห็นไอ้คนแรกมันลงป้อมมาเฮ้ยนี่ไงโอ้ดึงละเชี่ยละ เชี่ยละเชี่ยละ ไอ้ตัวนี้สามรอบแล้วผมยิงมาละไอ้เหี้ย โอ้ยมีตัว โดดมางี้ตายดิครับ อีกตัวนึงไป โดดยิงด้วยยิงธรรมดาโลกไม่จำนะครับ อุ้ย นี่หัวหลุดไปดีครับ ICMac มันเอาเยอะบอกเลย เก้าเอ้ยเจอละหนึ่งคน ติดกระทะเฉยเลยวะ หมดที่ไปดี ผมเป็นอะไรกับกระทะวะ ตั้งแต่แบบโดนวิ่งหน้าแบบวิ่งจูบหน้ากันแล้วแบบยิงไปล็อกตูดอะ คือหันหน้ามาด้วยนะโคตรงงเลย สิบเจ็ดคิวอ่ะไอ้สิบเจ็ดตัวไปแมป ผมว่าน่าจะได้อยู่ครับเกมนี้สิบห้าคิวของเรา น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าขาดอีกแค่อยู่สี่คิวนะครับ ผมอยากเจอแบบที่นึงเต็มๆอ่ะแบบวิ่งโถมอ่ะ มีไหม อยากได้ช็อตแบบโดนโถมสี่ตัวเลยอ่ะ มีตัวแบบว่ามีมีตี้แบบเยอะๆป่ะให้พี่อยากโดนโถมมา
เนี่ยเรา
<laughs> วัยรุ่นวัยรุ่นเลือดร้อน
ตรงตรงโพอ่ะตรงโพมันมีสองตัวค่ะ
ตรงโพโอเคได้
คนละห้าคนละห้าเท่ากันเท่าเทียมกันเท่าเทียมกัน
เฮ้ยเจอละนี่ไง
เลยพี่ติดเลย
วิ่งมาดิ ชาร์จเลยดีกว่าวะสไนด์สไนด์ไกลมันแบบเฮ้ย
มันมีมันมีกระบอกเดียว
ผมเจอ snipe โคตรเยอะเลยเกมนี้
ได้กับสองกระบอกพี่ว่าเองน่าจะ
โอ้โหผมว่าบางทีโอ้ยนี่ยังพูดไม่ทันขาดคำ
กระบอกเยอะกว่าเมื่อกี้ ไปเจาะหลัง
snipe ทุกตัวบอกเลยเกินบางทีอ่ะ
พี่ด้วย
มันก็ drop เกินไป
ไอตัวที่ปาระเบิดไปแล้วมันวิ่งหนีไปไหน
กระทะจะเป็นโรคอะไรนี่ โอ้โหตีนี้ชิวจัด เล่นอย่างง่ายอ่ะ
โคตรร้อนเลย
มันไม่ได้โดนโถมวะ ให้เขาดึงกันปะปล่อยเขาดึงดีปะ ICMac ต้องการโดนโถม ดึงเลยเพื่อนดึงกันเลยดึงกันเลย โอ้โหไม่รักกันเลย ไอดีแม็กเพื่อนไม่รักครับไม่มีใครมาดึงมันเลยครับ
อ๋อไอ้บอลหน่อยจ้า
เราจะขึ้นยังไงทีนี้ ยังไงครับ ICMac จังหวะนี้ ยิงไม่ออก เจ็บ ตาย ปาดซ้ายมาของผลโอ้ยยิงไม่โดน อุ้ยมันกำระเบิดเฉยเลย ทำไมแบบ เฮ้ยยิงไม่ออก เออผมรีเมาส์ก่อนผมว่าผมเล่นลวกเกินละ เมาส์มันแบบ หันไม่ได้ดังใจอะ แป้ง ดูดิ snipe เยอะจริงอะ ผมพูดเลยนะ snipe เกมนี้น่าจะประมาณเป็นสิบกระบอกได้นะครับเพราะจากที่วิ่งผ่านมานะนี่ไงเราสิบห้า kill ละ พูดไปต้นเกม snipe ถ้าไม่ได้เล่นนานอ่ะคือเวลาเรามาเล่นอ่ะมันมันจะเป็นแบบนี้แหละครับคือผมไม่ได้จับไง นานๆทีเราจะแบบได้จับ พอเวลาไม่ได้จับนานปุ๊บมันจะสับไม่ออกนะครับเพราะว่าไม่รู้จังหวะปืนไง
กี่คิวแล้ว ที่สามเอง
ยิงเร็วเกินมันก็แบบ
ปั๊มถังเนี่ย
ไม่ได้อีกสับเร็วเกินก็ไม่ออก มันต้องพอดีด้วยนะ สิบห้า kill แล้ววะ วันนี้เราบรรลุเป้าแล้วเพราะเราตั้งใจไว้จะทำสิบห้า kill ตั้งแต่ต้นเกมเนาะ พอดีเกมนี้ผมก็น่าจะขึ้นหกหมื่นแต้มด้วยนะครับสวยๆเลย
แล้วระเบิดลูกละสองร้อยเอง ยิงถังอะเอ้ยเต้ซ้ายมือเนี่ย
เกมนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับน่าจะที่หนึ่งละแล้วก็ขึ้นหกหมื่น เจอละตัวหนึ่ง วิ่งขึ้นไปกันก็ตายดีครับเพื่อนผมอยู่ข้างบนฮัลโหล ยังพูดแล้วไม่ฟัง พูดแล้วไม่ฟัง เรียบร้อย สิบหกคิว แฮกไปหนึ่งรอ โอ้ย เดี๋ยวผมขอดูคนที่มันยิงผมเกมที่แล้วนะครับนี่ไงเขาแรงแกนยิงด้วยนะครับทุกคนนี่ ปอกยิงอย่างที่ผมตายนะ <laughs> ผมเข้ามาส่อง ยู ไอ ดี ได้นะครับโหเกมที่เรายิงไปคือ เขาแรงแกนแบบสามหมื่นเอ้ยหมื่นสามเลยนะครับหมื่นสามกับหมื่นสี่นะเกือบหรือเปล่าว่าไม่เกือบดิไอ้เกือบอยู่ผมหล่อนแต้มอะไรอ่ะเออก็ถือว่าแต้มเขาก็เยอะอยู่นะครับเนี่ยเขาก็น่าจะลบนะเกมที่เจอเรากับเราอ่ะ ผมไม่ดูนะครับผมดู ยู ไอ ดี คนอื่นๆในตี้เขาไม่ได้นะเพราะว่าผมโดนยิงแค่คนเดียวก็อย่างที่ผมคิดไว้เลยนะว่ามีตี้ rank Grand อยู่ด้วยเนาะก็ไปไม่น่ามีอะไรนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปขึ้น หกหมื่น เนาะก็เลยเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะจบลงแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ